ครับ สวัสดีครับ ผมเด่นธนุศักดิ์สุขุมาลินนะครับ ร้าน Dhen Landscape and Flower Art นะครับ ที่ตลาด Chatuchak playground ครับผม สินค้าในร้านเป็นสวนขวดครับ เป็นเทอราเรียมสำหรับตกแต่งบ้านครับผม สวนขวดก็คือการจำลองต้นไม้เล็กๆ เข้าไปในขวดนะครับ เป็นการเหมือนจำลองระบบนิเวศ มีทั้งระบบปิดและระบบเปิด ก็จะสามารถเอาไปตกแต่งบ้านได้ ให้ความสดชื่น สีเขียวอย่างเงี้ยครับผม ก็จะมีพวกมอสเป็นหลักเลยครับผม มอสจะมีหลายชนิดครับ มีมอสหางกระรอก มอสขอนไม้อ่าแล้วก็มอสหญ้าสนาม แล้วก็มีพวกเฟิร์นเป็นหลักครับผม แล้วก็จะมีไม้ชื้นอย่างเช่นอ่าพวกริบบิ้น พวกตีนตุ๊กแกอะไรเงี้ยครับที่อยู่ในตู้ได้ ผมจะเน้นเรื่องสีเรื่อง texture ของใบให้มันตัดกันให้มันมีการผสมผสานหลาย ๆ แบบ ให้มันเกิดเป็นรูปแบบที่เหมือนคล้าย ๆ เราจำลองสวนหย่อมเล็ก ๆ หรือว่าสวนชื้นเล็ก ๆ อยู่ในขวดเล็กๆนี่นะครับผมสามเซนครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางสามเซนใช่ครับอาจจะแต่สูงอาจจะสูงสักห้าเซนอะไรอย่างเงี้ยครับผมจัดได้ครับ ก็คือค่อยๆใส่เข้าไปเล็ก ๆ ได้ครับ ก็จะเป็นแทงจะกลายเป็นตู้ครับ เช่นตู้ แปดสิบ เซนเมตรหนึ่งอย่างเงี้ยครับผม ก็จะทำเป็นน้ำตกได้ เลี้ยงปลาได้ เลี้ยงปลาเล็ก ๆ ได้ครับ ก็เป็นการจำลองเหมือนป่าชื้นๆได้ครับผม เริ่มต้นจากถ้าคนไม่เคยเลี้ยงอาจจะเริ่มต้นจากเล็ก ๆ หรือว่าถ้าชอบแบบเริ่มต้นจากระบบปิด ซึ่งจะเลี้ยงง่าย ลูกค้าสามารถที่จะลดน้ำน้อย ดูแลน้อยอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นระบบเปิดจะต้องอาจจะต้องรดน้ำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าการเลี้ยงสวนขวดมันจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ เช่นถ้าอุณหภูมิสูงมากมันต้องรดน้ำบ่อย หลักๆก็จะเป็นเทอราเรียม แล้วก็จะมีเรื่อง herbarium ครับ จะเป็น preserve flower จากญี่ปุ่น อันนี้นำเข้ามาเอง เอามาจัดเอง แล้วก็ใส่ silicone oil อยู่ได้ สามถึงห้า ปี อันนี้ก็เป็นสินค้าอันหนึ่งที่ร้านที่ขายดี อันนี้มันเป็นดอกไม้ที่มาจากญี่ปุ่นนะครับ มันเป็นดอกไม้ที่ผ่านการเก็บรักษาได้นาน สามถึงห้า ปี จะเรียกว่า preserve flower ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเทรนด์สำหรับการแต่งบ้านของคนญี่ปุ่น ซึ่งบ้านคนญี่ปุ่นจะเล็ก ๆ อันนี้ก็เราเอามาจัดเองครับนำเข้าดอกไม้มาเอง แล้วก็มาจัดใน silicone oil ซึ่งมีอายุอยู่ได้ สามถึงห้า ปี สีมันจะค่อยๆซีดลง ในในสภาพที่แปรสภาพเป็น preserve flower แล้วครับอ่าก็คือเป็นดอกไม้ที่ถ้าไม่ใส่ในน้ำมันก็จะอยู่คงสีอย่างเงี้ย สามถึงห้า ปี คือช่วงวาเลนไทน์ที่ร้านก็จะเป็นกุหลาบดอกใหญ่ๆ ได้ครับ ก็มีเดี๋ยวก็จะมีเวิร์กช็อปมีอะไรอย่างเงี้ยครับให้ลูกค้าจัดได้ ก็มีวัสดุให้ลูกค้าเป็นชุดเป็นเซตไปอย่างเงี้ยครับผมสามารถเอาไปจัดเองได้ ที่ตอนนี้กำลังนี่เลยก็คือเป็น moss ball อ่าจะมีเชือกน้ำเลี้ยงอันนี้ครับผม อันนี้ก็ลูกค้าจะเลี้ยงง่ายขึ้น มันก็จะเป็นแบบ modern modern หน่อยนึงอะไรเงี้ยครับสำหรับตกแต่งบ้านแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำมาก มันมีเชือกนำน้ำเลี้ยงขึ้นไปให้แล้ว เลี้ยงไม่ยากครับผมก็อาจจะต้องพรมน้ำสเปรย์ที่นี่บ้างวันละครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิถ้าอุณหภูมิไม่สูงอาจจะสองวันได้ ก็ส่วนมากจะเป็นพันไม้ชนิดต่างๆตามฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเป็นของแต่งบ้านเช่นพวกสวนแขวนอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆแล้วคอนเซปต์ของร้านคือเราขายต้นไม้ที่เป็น decorate สำหรับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ส่วนมากก็ลูกค้าจะชอบเป็น terrarium กันแล้วก็เป็นเล็กๆอย่างเงี้ยก็เขาก็ไปตกแต่งเป็น prop เป็นอะไรกันเป็นของขวัญกันอย่างเงี้ยครับผม เล็กๆก็สามร้อยแปดสิบบาทแบบนี้เลยก็จะมีจริงแล้วก็มีหลายทรงอะครับก็ปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆจะมีแบบใหญ่ขึ้นก็ สามพัน สี่พัน อะไรเงี้ยครับผม ทางร้านก็จะมีมีรูปที่เป็นรายละเอียดของการดูแลวิธีการดูแลรักษาให้ส่วนมากก็จะส่งรูปให้ลูกค้าแล้วก็จะมีรายละเอียดบอกว่าต้องดูแลยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็มี service service เหมือนว่าลูกค้าแบบถ้าแบบต้นไม้มันตายอะไรเงี้ยเอานำมาซ่อมได้ฟรีมีสิทธิ์ให้ฟรีหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ฝากร้าน Dhen Landscape and Flower Art นะที่ Chatuchak playground นะครับผมสามารถมาเลือกชมสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับต้นไม้ตกแต่งบ้าน terrarium นะครับผม moss ball หรือว่าเป็น herbarium จากญี่ปุ่นได้ครับผมช่องทางติดต่อก็จะมี ไอ จี นะครับเด่น underscore shop สอง สองศูนย์ศูนย์หนึ่งครับผมหรือว่าเพจใน Facebook ก็ Dhen Landscape and Flower Art ครับผม